สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่วงเกียร์รีวิวครับ แน่นอนฮะ เจอกับผมก็ต้องมี อุปกรณ์ดีๆ มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันครับ และคราวนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับหมวกกันน็อครุ่นใหม่ล่าสุดของเมืองไทยครับ Random รุ่น CZR ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ เอส วาย เค Auto Part Import Export จำกัดนั่นเองครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตหมวกกันน็อคชั้นนำของประเทศไทยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมกันว่าหมวกกันน็อค รุ่นใหม่ ทั้งสองใบนี้ครับจะมีความน่าใช้ขนาดไหน และก็มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ตามมาชมกันเลยครับ หมวกกันน็อค Random รุ่น CZR ครับ เป็นแบบชนิดเต็มใบปกป้องคางครับ ผลิตตามมาตรฐาน อี ซี อี และมอก สามหกเก้า สองห้าห้าเจ็ด นั่นเองครับ สำหรับรายละเอียดก็ หมวกรุ่นนี้นะครับ น่าสนใจตรงที่เปลือกหมวกนั้นผลิตจากพลาสติก Super High Impact เอ บี เอส เป็นแบบชนิดพิเศษครับ แข็งแรงทนทานครับ น้ำหนักก็เบาแค่ หนึ่งพันสามร้อย กรัมเท่านั้นครับ หรือว่า หนึ่งจุดสาม กิโลนั่นเองครับ ระบบระบายอากาศมีช่องลม ห้า จุด เปิดปิดง่าย ใส่สบายครับ ถ่ายเทอากาศได้ดีด้วย ขอบยางด้านล่างมีดีไซน์เป็นพิเศษครับ เพิ่มความสมดุล เอาไว้กันลื่นเวลาที่เราวางหมวกกันน็อกบนเบาะของรถเรานั่นเองครับ จุดน่าสนใจข้อต่อมาคือสปอยเลอร์ด้านหลังครับ นอกจากว่า ออกแบบมาให้ช่วยเพิ่มการทรงตัวแล้วเนี่ย เพิ่มความมั่นคงในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูงแล้วเนี่ย ยังสามารถ customize ครับ เปลี่ยนสีของสปอยเลอร์ตัวนี้ได้ สี่ สีเลยครับ โดยสีที่ทำมาก็เป็นสีสะท้อนแสง ช่วยเพิ่มความปลอดภัย มองเห็นชัดทั้งในกลางวันและกลางคืน สีสันก็สวยด้วยครับ สะดุดตาเลยครับ ขี่ไปไหนเนี่ยมองเห็นได้ง่ายนะครับ สำหรับสปอยเลอร์ครับ น็อตยึดสปอยเลอร์เนี่ยใช้วัสดุสแตนเลสปลอดสนิมครับ ก็มั่นใจเรื่องการสายรัดคางเป็นระบบ Micro Adjustment เป็นแบบตัวเสียบ slide bar ถอดใส่ได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็ปรับระยะได้ละเอียดด้วย แน่นอนครับ มีการเพิ่มห่วงแขวนที่เป็นโลหะสำหรับแขวนหมวกกันน็อคป้องกันขโมยได้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นแผ่นหน้าหมวกหรือว่าชิวหน้านั่นเองครับ รุ่นนี้ครับให้มุมมองที่ สบายตาครับ เป็นแบบชนิดไม่แตกใช้วัสดุโพลีคาร์บอเนตผลิตตามมาตรฐานมอก สามหกเก้า สองห้าห้าเจ็ด แล้วก็มีการเคลือบสีประหลอดอิริเดียมทองครับ แถมยังมีการเคลือบสารกันรอยขีดข่วนไม่หลอกตาด้วย แล้วก็ใช้งานได้นานโดยที่แบบไม่เป็นรอยง่ายนะครับสำหรับกลไกล็อกแผ่นหน้าหมวกเป็นระบบ Toolless ครับ คือจะถอดเปลี่ยนชิวเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายดายโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือในการเปลี่ยนถอดนะครับน็อตยึดเฟืองก็ผลิตจากวัสดุสแตนเลสครับปลอดสนิมก็ใช้งานไปก็ไม่ต้องกังวลว่า มันจะมีการฝืดหรือการพังจากสนิมกินครับ ตรงนี้ดีมาก กลไกบังคับแผ่นหน้าหมวกเป็นแบบสปริงดึงรั้งกลับครับ ประโยชน์ของกลไกแบบนี้ก็คือ มันจะทำให้แผ่นหน้าหมวกเนี่ยแนบชิดกับขอบยางครับ สามารถกันลมกันน้ำได้เป็นอย่างดีเลย เรียกว่าเพิ่มความมั่นใจในเมื่อเราขับขี่ไปในความเร็วสูง และก็ใช้งานต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ยังป้องกันแผ่นหน้าหมวกเปิดเองจากแรงลมปะทะด้วยครับ ตรงนี้ถือว่าใส่ใจได้ดีนะครับ ด้านล่างก็เป็นขอบยางที่ซีลปิดสนิทครับ กันลมกันน้ำครับ ขี่กลางฝนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะเปียกเลยฮะ สุดท้ายคือแผ่นหน้าหมวกมีการเสริมขอบหนารอบอันเลยครับ ก็เป็นการเน้นความแข็งแรงไม่เสียรูปง่ายๆครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของภายในครับ ภายในนี้บุด้วยโฟมและฟองน้ำครับ เป็นโฟม อี พี เอส High Density ครับ รับแรงกระแทกได้สูงครับ ตัวโฟมก็มีการเซาะร่องดักลมเข้าออก เพิ่มการถ่ายเทอากาศและช่วยดูดซับแรงกระแทก ผ้าภายในครับเป็นผ้าแบบ Dry Tech แห้งเร็วครับ สวมใส่สบาย รองรับสำหรับผู้ที่จำเป็นต้องสวมแว่นตาด้วยครับ และก็ผ้าแบบนี้ยังช่วยลดความอับชื้นครับ เวลาที่เราใส่แล้วเหงื่อออกเนี่ยมันก็แห้งเร็วนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่น ที่สำคัญคือซับในทั้งหมดครับ สามารถถอดซักได้ทุกชิ้นครับ แล้วก็ลักษณะของฟองน้ำเนี่ยเป็นแบบ สาม ดี Cutting ครับ ออกแบบมาให้รับกับใบหน้าคนเอเชียได้อย่างพอดีเป๊ะเลยครับ และยังมีแผ่นปิดลมใต้คางครับ ป้องกันลมย้อนเข้าไปรบกวนสายตาได้ดีอีกด้วยครับ สุดท้ายครับเรื่องไซส์ครับ หมวกกันน็อค Random CZR ครับ ก็ออกแบบมาด้วยแบบ Asian Fit Size ครับ ก็คือเป็นเหมาะสำหรับหัวคนเอเชียครับ ก็จะมีไซส์ M รอบหัว ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด เซนติเมตร ไซส์ L รอบหัว ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ เซนติเมตร และ เอ็กซ์ แอล รอบหัว หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง เซนติเมตรนั่นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็รู้จักหมวกกันน็อค Random รุ่น CZR กันแล้วครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาหมวกกันน็อครุ่นนี้ครับ เอาไปใส่ขับขี่ทดสอบกับรถสปอร์ตครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่า feeling จากการขับขี่กับรถสปอร์ตเนี่ย Random CZR นั้นจะมีการตอบสนองการใช้งานเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ ไปเลยครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างนอกครับอยู่ใน street กับรถทั้งสองรุ่นและก็หมวกกันน็อค Random CZR ที่ตั้งใจมาทดลองขับขี่กับรถสไตล์สปอร์ตแบบนี้ครับ ผลจากการขับขี่ครั้งนี้ครับทำให้รู้สึกว่าการออกแบบทางอากาศพลศาสตร์นะครับ Aerodynamic ของ Random CZR นั้นทำได้ดีมากๆครับเนื่องจากว่าการตัดลมในการขับขี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำหรือความเร็วกลางหรือความเร็วสูงเนี่ยหมวกสามารถทำให้เราลู่ลมได้อย่างดีครับ ไม่มีอาการหัวส่ายหรือว่าหน้าเชิดแบบนั้นเลยครับถือว่าตรงนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ ประการถัดมาครับ ระบบระบายอากาศของ Random CZR ครับที่มีช่องระบายอากาศถึงห้าช่องครับ ช่วยทำให้ลมหมุนเวียนภายในหมวกเนี่ยดีมากครับวันนี้อากาศร้อนเดี๋ยวผมรู้สึกว่าขี่แล้วไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นครับเนื่องจากว่าหมวกนั้นช่วยได้เยอะ จุดต่อมาที่เชื่อมโยงกันก็คือตัวผ้าข้างในครับ ผ้าบุภายในของ Random CZR เนี่ยเป็นผ้าแบบ Drytech ครับ ผ้าแบบนี้พอเราเหงื่อออกแล้วเนี่ยมันจะแห้งไวมากๆครับ ตรงนี้ช่วยแก้ความรำคาญจากการเหนอะหนะตอนขับขี่ได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับถือว่าเหมาะกับสภาพแวดล้อมเมืองไทยเลยฮะ จุดถัดมาครับหมวกรุ่นนี้เป็น Asian Fit Size ครับ เป็นหมวกสไตล์ที่ออกแบบมาสำหรับคนเอเชียครับเพราะงั้นไซส์หมวกที่ให้มาก็ถือว่าตรงไซส์พอดีครับใส่สบายๆไม่หลวม ที่เป็นข้อ สังเกตนิดหน่อยก็คือตัว vision ครับตัว shield หน้าเนี่ยกรองแสงได้อย่างดีครับช่วยลดอาการแสบตาได้นะครับแล้วก็ป้องกันลมเข้ามาได้อย่างหมดจดเลยครับรวมทั้งแผ่นป้องกันลมใต้คางที่ป้องกันลมย้อนได้ดีมากๆ Random CZR นั้นเป็นหมวกสไตล์สปอร์ตครับเพราะงั้น vision ของมันก็จะเป็นแบบสปอร์ตครับเหมาะสำหรับสายซิ่งนะครับ นอกจากว่าออกแบบด้าน aerodynamic ที่ดีแล้วเนี่ยยังมีความสวยงามด้วยครับขี่แล้วหล่อด้วยแล้วก็สปอยเลอร์ที่ให้มาตัวนี้ที่สามารถเปลี่ยนได้สี่แบบนะครับ ช่วยกดไม่ให้หมวกนั้นมีอาการส่ายคือช่วยเพิ่มความเสถียรของหมวกได้ดีมากๆทีเดียวครับประการสุดท้ายครับหมวกกันน็อค Random CZR นั้นจำหน่ายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ถือว่าราคาเนี่ยย่อมเยามากๆครับกับดีไซน์แล้วก็สีสันที่สวยงามแล้วก็ยังมีเทคโนโลยี ที่ใช้ในการผลิตหมวกกันน็อครุ่นนี้หลายจุดเลยครับถือว่าคุ้มค่ามากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจครับสามารถไปสอบหา Random CZR ได้ที่ร้านผู้จำหน่ายหมวกกันน็อคชั้นนำทั่วประเทศครับ หรือจะติดต่อสอบถามในช่องทางของแฟนเพจของหมวกกันน็อคตามนี้เลยครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็คงต้อง จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีเกียร์รีวิวอุปกรณ์ใหม่ๆมาแนะนำให้รู้จักกันอีกแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ